สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญกิติมศักดิ์หนึ่งท่านครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับเออเออเอาไม้ไม้ไม้อ่าโอเค
เอาไมค์มา อืม
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชายของผมนะครับเบนซ์ไก่จินนะฮะอ่าไก่จินใช่ไหมฮะ
ไก่ไก่จีนไก่จีนไก่ อันนี้มาไหว้หลุมศพบรรพบุรุษ
อ่าไหว้ฮวงซุยนะ
ที่สุสาน
นี่เจ้านี้อร่อยมากนะทำเองเอาเลยนี่นี่ลูกสาวของของอาเบอร์หกนะครับนี่สวยงามนะฮะสวยเทพจัดอร่อยว่าเบนซ์พาทำ เออคุณตุกทำนะ
อ่า อาคารคุณสุข
อ่าอาติ้มอ่า
โอเคขอบขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าไอ้เบนซ์เบนซ์หยิบให้เองเลยนะ
โอ้ยมึง มึงเอ้ยนี่นะเจ็ดข้างหน้าสี่ตัวข้างหลังหนึ่งสามมึงเอ้ย
อ่า ตะกี้ตะกี้บอกว่าร้านไหนห้ามซื้อนะถ้าเขียนว่าอะไรนะคุณสุก
บ้าบอขี้โห ปกติเขียนพรุ่งนี้รวยก็ยังพอไหว
อ่า อ่าครับผม
นะแต่ถ้าเขียนว่าซื้อแล้วรวย
อ่า
ห้ามซื้อ
เพราะอะไรฮะ
มันขวนมาแปลว่าสวยแล้วหรือ
<laughs> นี่ให้อาจารย์ดูก่อนครับผมเป็นไงบ้างครับรู้สึกดูแล้วใช้ได้ไหมพอใช้ได้ไหม จานของเฉินเลยนะครับผม
ด้วยผู้ชายไม่ไม่เคยทำในมือ
นี่นะครับ นี่ของอันนี้ของเฉินนะฮะอันนี้ของคุณอาของเฉินเบอร์ห้านะฮะเตารีดเหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญกิติมศักดิ์หนึ่งท่านครับผม นี่ครับเออเออเอาไม้ไม้ไม้อ่าโอเค
เอาไมค์มา อืม
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชายของผมนะครับเบนซ์ไก่จินนะฮะอ่าไก่จินใช่ไหมฮะ
ไก่ไก่จีนไก่จีนไก่ อันนี้มาไหว้หลุมศพบรรพบุรุษ
อ่าไหว้ฮวงซุยนะฮะก็ก็คือเบนซ์ก็จะทำคอนเทนต์นะแล้วก็
ที่สุสานฮวงซุย ไม่ขนาดนั้นแค่แบบเก็บภาพไงเราไม่ได้เก็บภาพนานแล้ว
เก็บภาพ อันนี้ก็นี่ นี่คุณพ่อของเฉินรังเทพ นี่นะฮะนี่ป้าป๊าผมเองครับป้าป๊าผมกับกับเบนซ์ไก่จินนะฮะอ่าเป็นไงป๊ารู้สึกภูมิใจไหมมีลูกดัง
อืม
เออ
ลูกคนไหนดัง
ลูกคนไหนดัง <laughs> ก็วันนี้ก็มาที่หลุมศพของอากงอาม่านะฮะ ก็นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพากันไปตรงนี้อ่ะเดี๋ยวป๋าเดินตามมาเลยวันนี้ป๋าเจี๊ยบโรเล็กเป็นตากล้องพิเศษนะครับนี่ อ่าป๋าเจี๊ยบนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเดินไปที่ นี่นี่นี่เป็นบรรยาของ ญาติพี่น้องของผมนะครับอันนี้ก็คือ เป็นอ่าเขาเรียกเบอร์สามครับพ่อผมเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะเป็นพี่ชายคนโตอันนี้คนที่สามนะครับอ่าเดี๋ยวเบนขอไมค์นี่อ่าแนะนำตัวหน่อยครับนี่
ได้
เออจะแนะนำว่าไง
ชื่อชื่ออะไรครับผม
อ่าเป็นน้องของเตี่ย
น้องของเตี่ยนะฮะอ่า
เออเพชรเพชรเรืองภาษาสิริกูล
คุณเพชรเรืองนะฮะ เจ้าสัวจากทางใต้นะฮะ
อ่าโอ้โห
แล้วคนนี้ก็คือเบอร์ห้าครับผม อ่า
คุณเพเอ่อคุณชิษณุพงศ์
ชิสนุพงศ์นะฮะอ่าก็วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์ก็คือมาที่หลุมศพของอาม่าอากงนะฮะก็ มาให้เก็บบรรยากาศเดี๋ยวจะไปทางนู้นเลยนะป๋าเจี๊ยบนะอ่าไปเดี๋ยวตามไปดูกันเลยป๋าไป ระวังสะดุดนะป๋านี่ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ ก็ ก็ทุกปีนะฮะก็คืออ่ะเบนซ์มา
อ๋อด้วยเหรอ
อ่ะอ่ะก็ทุกปีนะเบนซ์ไม่ปกติเบนซ์ไม่ค่อยได้มา
ใช่ไม่ค่อยได้มา
ปีนี้มาบอกว่าจะมาเก็บภาพเอาเอาโดรนมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาโดรนมาบินด้วย
มาเก็บภาพหน่อยไม่ไม่ค่อยได้เห็น
เออ อ่า
บรรยากาศแบบนี้บ่อย
นี่นะฮะเก๋สวัสดีครับ ครับนี่ เบอร์เจ็ดครับผมเป็นพี่น้องหมายเลขเจ็ดนะฮะชื่อคุณรุ่งเรืองนะฮะ เจ้าสัวเมืองพัทยาอ่า นี่นี่นี่หลุมศพ คือเรียกว่าฮวงซุยนะฮะของอาม่ากงผมก็อยู่ที่นี่นะฮะอ่า อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นก็เป็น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 ญาติพี่น้องที่ที่มาไหว้ที่ฮวงซุยเหมือนกันนะฮะเนี่ยอ่า แต่วันนี้ดีหน่อยนะฮะอากาศไม่ร้อนนะ นี่ฮวงซุยอ่ะเบนซ์เบนซ์เดี๋ยวเบนซ์ช่วยเก็บภาพแบบมุมกว้างหน่อยตะโก้ มาเข้ากล้องนิดนึง อย่าอาย
ๆตัวนี้
คุณอย่าอาย
เอาไปลงนะ
<laughs> เล่าได้เล่าได้อ่า ก็อันนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวถ้าเก็บภาพต้องให้เบนซ์เป็นคนเก็บภาพหน่อย
ซาลาเปา
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เบนซ์เบนซ์
เออ
เก็บภาพยังไงวะ
เก็บภาพคือ
เดี๋ยวต้องให้เบนซ์ไกจินเก็บภาพหน่อยนะฮะ
เอามุมกว้างใช่ไหม
อ่ามุมกว้างนะให้เห็นให้เห็นชัดๆหน่อย นี่นะฮะ นี่ กว้างใหญ่ โอเค นี่นะครับเป็นบรรยากาศ อันนี้โดรน ของเบนซ์นะฮะ อ๋อเดี๋ยวออกสื่อซะหน่อยไหมจ๊ะ นี่นะครับนี่น้องคนสุดท้องนะฮะ หล่อที่สุดในบรรดาพี่น้องนะฮะ
อ๋อไม่รู้จักเก็บ
นี่
เอาเอาผ้ามายืมห้อยก่อนจะหล่อกว่านี้
นี่ <laughs> นี่นะห้อยพระเต็มคอเลยอ่าผม
ไอ้บอยมันบอกมันห้อยมาห้าองค์กูจำได้หมดเลย
<laughs> อุ้ยขอโทษขอโทษครับ
เฟซบุ๊ก
นี่นะครับคนนี้ก็เสียงเพราะที่สุด
โอ้เดี๋ยวใจใจเมืองสิงห์ก็มาเดี๋ยวพูดอันนี้
เสียง อดีตเรียกว่าเสียงทองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าชาดำเย็นกับโอเลี้ยงนี่เจ้านี้อร่อยมากนะทำเองเอาเลยนี่นี่ลูกสาวของของอาเบอร์หกนะครับนี่สวยงามนะฮะสวยเทพจัดเอาสักแก้วจ้ะ
เอาโอเลี้ยงหรือชาดำเย็น
เอาโอเลี้ยง <laughs> พี่ยังไม่ทำไม่ได้นอนเลย <laughs> นี่นะฮะ
แก้วใหญ่แก้วเล็ก
อ่าใหญ่เลยก็ได้ค่ะกุ๊กกิ๊กอ่ะกุ๊กกิ๊กแนะนำแนะนำหน่อยค่ะชื่อชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กนะพี่เห็นกุ๊กกิ๊กมาตั้งแต่เด็กๆนะอ่าอันนี้แม่กุ๊กกิ๊กนะครับเนี่ยนี่ สมัยก่อนตอนเด็กๆผมก็ไปทำงานที่บ้านของอ่าคนเบอร์หกนะฮะเนี่ยก็อยู่กับอากิมด้วยจำได้สมัยก่อนนะ นี่นะฮะนี่นี่ที่ที่ครอบครัวของบ้านผมนะฮะกับข้าวนี่ทำมาเองฮะทำมาเองฮะ ทำมาเองนี่มาจากยะลาเลยใช่ไหมครับนี่ ทำเองเลยนะฮะกุ้งไม่ได้ยัดตะกั่วนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ กุ้งทะเลเลยนะฮะไม่ได้ไม่มียัดตะกั่วนะฮะ นี่โอ้โหนี่ เห็นแล้วหิวเลยครับผม นี่ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรออันนี้ก็เป็นหลุมศพของอาม่าอากงผมนะครับ เดี๋ยวรอมาทำพิธีก่อนตอนนี้ ยังมากันไม่ค่อยครบนะครับ นี่ก็สาวจัดดอกไม้นะฮะ คนนี้คนนี้ก็จะจะจะเป็นคนที่อายกล้องมากนะจะชอบหันหลังให้กล้องอ่า <laughs> ก็อันนี้ก็เจอพี่เหลืองสุขก็คืออาคนที่สามของผมนะครับ ปีละครั้ง อยากให้ให้พี่เหลืองสุขเล่าประสบการณ์ตอนที่ไปเจอหลวงพ่อดำวัดตุยงหน่อยฮะ
ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน
สักสักนิดนึงสักนิดนึงอยากรู้ว่าตอนนั้นหลวงพ่อดำวัดตุยงเนี่ยท่านเป็นพระที่ใจดียังไงฮะ ที่พี่เหลืองสุขเคยเจอสมถะ
อ่าเป็นพระสมถะสมถะอ่าใจดี
สมัยก่อนเนี่ยเรื่องเล่าเขาบอกว่าสมัยก่อนพี่เหลืองสุขเนี่ยชอบโดดเรียน
อ๋อทำไมเสียประวัติหมดอย่างนี้
เกเร เย็นสุขเป็นคนเล่าให้ฟัง บอกว่าโดดเรียนแล้วก็ชอบไปที่วัดตุยงไปหาหลวงพ่อดำ ใช่ไหมฮะหลวงพ่อดำก็จะถาม ว่าเที่ยงแล้ว ทำไมไม่ไปโรงเรียนกินอะไรกันหรือยังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าโอเคนะอย่าไปเล่า <laughs> โอเค
<laughs> เขิน ก็แต่ก็บอกว่าก็คือหลวงพ่อดำนี่เป็นพระที่ใจดีสมถะ
เออสมถะ
นะฮะ
ใจดี
confirm
ไม่ยึดติดอะไรโอเค
ไม่ยึดติดอะไรวันนี้ห้อยพระอะไรมาครับ
หลวงพ่อทวด
หลวงพ่อขอชมหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ต้องโชว์
สักสักนิดนึงสักนิดนึงอันนี้เป็นรายการพระเครื่องก็เลยอยากจะให้โชว์ว่าอาของเราเนี่ย ก็โอ้โหโอ้โหตลับเพชรครับผมเพื่อนๆ อันนี้เตารีด A ใช่ไหมฮะ โอ้โห
แพ้หรือเปล่าอ่ะ
A หรือ B เนี่ย
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
มองไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยแท้ซื้อมาจากเฉินเท่านั้นนี่แหละ
โอ้ สวยงามมากครับผม อา เบอร์สามนะครับห้อย
ไม่ต้องบอกหรอก
นี่นี่
ไอองค์ที่เจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนองค์นั้นสวยจริง
อ่า
ไอองค์นั้นสวยจริง
นี่นะฮะอันนี้เบอร์สิบ
ไอนี้ไม่ธรรมดา
อันนี้หล่อที่สุดในบ้านเลย หล่อที่สุดในบ้านเลย
อย่าพูดคราวหน้าอย่าพูดอย่างนี้นะเพราะว่ามีพี่ชายคนอื่นอยู่เดี๋ยวเขาจะมีความไม่เห็นด้วยรู้สึกไม่ดี
อ่า ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
เข้าใจไหม
ครับผม
ต้องเปลี่ยนแปลงคำพูดนิดนึง
ครับผมนี่นะฮะ
พี่น้องจะเสียใจ
อ่า นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็เอาป่าเจี๊ยบมาด้วยนี่ถ้าสุกนี่ป่าเจี๊ยบรุ่นน้องบอย
อ๋อสวัสดีครับ
รุ่นน้องบอย รุ่นน้อง
รุ่นน้องเหรอ
รุ่นน้อง
อ๋อนี่อันนี้ไฮไลท์ใช่ไหม
รุ่นน้องน้องพ่ออันอันนี้ไมค์
น้องพ่อเหรอ ไมค์อะไรอ่ะ
ไมโครโฟนเวลาคุยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ต้องร้องเพลงด้วยไหม
สักเพลง
เอาไมค์มาเลยดีกว่า
อันนี้ไมค์
เอาไว้ก่อน
นี่นะฮะเป็นบรรยากาศใน อันนี้ อา เบอร์เจ็ดนะฮะก็ที่คอนี่บอกเป็นสิบล้าน
ไม่เอา
นี่
เมื่อกี้บอกไม่ว่างพูดจากไม่เพราะ อีน่า
นี่บรรยากาศครับ อร่อยว่าเบนชาทำ
ดีมาก
เออชุนตุกทำนะ
ของเชิญสุขอ่า กินประจำ
เอาเหรออ๋อโอเคพี่มัวแต่เห่า <laughs> อ๋อโอเค อ่า
พี่น้องๆญาติพี่น้องหลานเห็นก็จะมันดูไม่น่ารัก
นี่นะครับ มานี่ก็มาทำกับข้าวกันสดๆเลยนะฮะนี่พ่อครัวหัวป่าเสียงทองร้องเพลงก็เพราะนะฮะอืม
อืม
เพลงอะไรเพราะ
เพราะเห็นเขาร้องเพราะทุกเพลงเลยนะ
เพราะทุกเพลงอ่ะเพลงอะไรครับ
ใช่ฮะเพราะอะไรถึงร้อง
อ๋อว่าเพลงร้อง
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ ขอชายเมืองสิงห์สัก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 หนึ่งท่อนได้ไหมครับ
ชายเมืองสิงห์ต้องทางนี้เลยนี่เงาเสียงชายเมืองสิงห์อยู่นี่เลย
ขอสักหนึ่งสักหนึ่งท่อนได้ไหม
มันต้องมีดนตรีเดี๋ยวมันยังอยู่เฉยๆขึ้นไม่ได้หรอก เป็นคนที่
<laughs>
feel ลึกมาก
อ๋อ
มันมีลึกกับตื้นกับเกิน
อ่า
กูเนี่ยนะ
<laughs> โอเค
ไอ้หยงยังไม่มาไม่หรอ
กลิ่นหอมมากครับ
ของของของมันเดี๋ยวอยู่ของมันนู้นน่ะเบียร์มันก็ต้องเอามาใช้ใช้เบียร์สิงเขาเบียร์ช้าง
นี่นะฮะ นี่
เบียร์สิงห์ดิ
ป๋ากินอะไร
นี่ชา
อ๋อวันนี้ไม่ได้กินเบียร์ <laughs> อ่า
กินแล้วก็จะขับรถได้เลย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขับรถให้อีก
พ่อเรากินเบียร์สิงห์
อืม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
<laughs> สวัสดีครับ หอมมากเลย นี่นะฮะ นี่น่าจะเป็นเจ้าเดียวเลยนะเนี่ยที่ว่าที่มาที่ฮวงซุยแล้วก็ ทำกับข้าวสดๆให้อากงอาม่าเลยนะ คือ แล้วและนี่ก็เป็นพ่อครัวประจำที่นี่เลยนะฮะทำได้ทุกอย่างจริงๆคนนี้ อ่าแผนกเสบียงอ่ะคือ เนี่ยทำทุกอย่างเลยเนี่ย อันนี้นะฮะ นี่นี่มาทอดปลาที่นี่ไม่พอนะฮะ กับข้งกับข้าวบานนะฮะ นี่นะฮะ กับข้าวนี่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เนี่ย ทำสดนะครับ เนี่ยกุ้งนะฮะ นี่นี่นี่
เอ่อ
นี่โอ้โหเนี่ย เอามาไหว้นะฮะ เนี่ย
เพราะว่าเขาเสียไปประมาณเก้าปี
นี่กับข้าว
เก้าปีก็เหมือนกับว่าครอบข้างรกร้างประมาณนี้ก็
นี่ นี่ นี่โอ้โห กับข้าวเพียบ เห็นแล้วหิวเลย อ่าโอ้โห นี่ขาหมูก็มีนะฮะ นี่
สุสานของ
กับข้าวนี้บานเบอร์ฮะ
กรุงเนี่ยจะแบบ ไม่ให้คนเข้าไปกำจัดวัชพืช
นี่นะฮะ
ความจริงมันเป็นป่ารกแล้วเดินไปก็เตะ
หลุมศพ อาเจียมเข้าไปนั่งก่อนที่
เขาหาคนแถวนั้นมาทำก็คือหนึ่งวันนะให้เขาเข้าไปทำเต็มๆเลย
อืม
วันเดียวเอง
หนึ่งวันแล้ววันรุ่งขึ้นเราค่อยเข้าไป
อืม
วันขึ้นเราก็เข้าไปแต่ว่ามันเป็นป่าที่แบบ ป่ารกเลยอ่ะ
คนที่มาทำให้เราไม่ใช่รู้จัก
อันไหนของอาม่าของอาอากงวะเบน
อ่าต้องดูจากภาพมุมสูงเนาะแต่อันนี้จะเป็นสถานที่ชัดหน่อย
อันนี้เบนก็ไปถ่ายที่ประเทศจีนนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นก็ไม่รู้อ่านว่าอะไร
อืม
อันนี้ของอามาอ่าไทไทผอ
อันนี้อะไรไทผอไทผอคืออาม่าของของเพเหลียงสุกใช่ไหม
ไท ใช่
ใช่เออต้องอย่างนั้นดิ
คืออาม่าของคุณสุขใช่อันนี้คือไทพอคือจะสุสานจะดูดีกว่าไทกุ้งหน่อยเพราะว่าเขาเสียเสียช้ากว่าเยอะเพราะว่าไทกุ้งเนี่ยเขาเสียตั้งแต่เขายังหนุ่มอยู่ไง
อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยสุสานเขาก็เลยจะออกเล็กๆใช่ใช่ครับ
อืม
ของเป็นพี่ชายของของของบุญสุขเขาใช่ไหม
อ่าไม่ให้ดูสิบคนที่ถ่ายอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ซูมหน้าดูทีละคนว่าเออหน้าเหมือนใครบ้างอะไรบ้างเขาก็อยากรู้
อืม
รูปเอาข้อมูลตรงนี้ไปให้เขาดูด้วย
แล้วมีล่ามแปลเหรอ อะไรนะ มีล่ามแปลด้วยมีครับมีเบนมีเพื่อนเป็นคนจีนแล้วก็พาเพื่อนคนจีนเนี่ยไปช่วยแปล
แล้วก็แปลได้ แจ๋วไหม
นี่นะฮะ
ครับก็เป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ที่หลุมศพ
เปล่าแล้วเขาก็ต้องพูดไทยได้ด้วย
พูดไทยไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วแปลกันยังไง
นี่ครับ พ่อครัว ขาดเขาไม่ได้เลยนะฮะคนนี้ เป็นเป็นสีสันทำกับข้าวเก่งคือครบสูตรนะฮะแต่ว่ามีข้องใจอยู่เรื่องนึงฮะ แซกแซกกูบอกว่าทำไมชุนสุกถึงมีฉายาว่าฟันงูฮะ
เรื่องอะไร โอ้ ไอ้นี้ มันฉายานานแล้วฉายาเก่าแก่
มันเพราะอะไรฮะอันนี้อยากรู้
เออก็เรียกฟันงูเห่า
ฟันงูเห่าฮะ
สมัยหนุ่มๆนี่
อ๋อเดี๋ยว
เคย
ไม่ไม่ไม่
อ่าสมัยหนุ่มๆนี่เคย
อ่า
ทำฟันปลอมนะแต่ว่าทำแบบติดใจเลย
ครับผม อ่าปิดตายอ่า
ติดใจแบบไม่ไม่ได้แกะเสร็จแล้วก็ซ่าๆก็ไปกินงูเห่าผัดเผ็ด
ครับผม กินงูเห่า
เคี้ยวไปปักฟันหัก กลับมาบ้านมาเที่ยว น้องๆนะมาเรียกไปทำอะไรมาฟันหักบอกกินงูเห่ามา เรียกชื่อฟันงูเห่าโอเคนะอย่าไปคิดมาก
นี่แค่เรื่องเดียวก็หาแล้วนะเนี่ย
โอ้ยหิน
อันนี้นะฮะ ดีนะไม่มีแดด
วันนี้ร่มรื่นยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อันนี้ก็กำลังทำการไหว้บรรพบุรุษอยู่นะครับ
บ่ายบ่ายโมงกว่าจะ
อ่า
สามสิบองศา
นี่เบอร์เจ็ดครับผม เจกวุนครับผมนี่
ครับ สวัสดีครับ
หล่อมากคนนี้หล่อหล่อที่สุด
เอาไปสองร้อยทอนมาห้าร้อย
นุ่มลึก
พี่ป๋ามาว่าครับไปว่าได้พี่ป๋าได้ยัง
ป๋าเดี๋ยวมาไหว้อาม่าโกงผมด้วยไหม
อุ้ยมึงจะไปบอกอะไรเขาทำไม
ไม่ป๋าเขาก็เหมือนคนในครอบครัวผมแหละอ่าคือ
เอาเอา
ผมก็นับเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ อ่า อ่านออกว่ากินถูกอันนี้อ่านอ่านอ่านชื่อว่าอะไร
อ่านออกแต่ว่ามันอ่านได้ไม่ชัด
ชิวไหมมีคำว่าชิวไหม
ว่ามันต้องดูว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อนผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเดี๋ยว
อืม ครับผม
ไม่มี
นี่นะฮะ
ไม่รู้อยู่มั่ว
นี่นะฮะ เลี้ยงตัวเลยนะฮะเลี้ยงคิวฮะ
อายังอายัง สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้เราอยู่สุสานเม้งตัวจริงนะครับ
ครับ
วันนี้ดูนะครับคนไทยนะครับ ส่งเสริมให้รวยแบบทันใจในเดือนละสองครั้ง
ครับผม อ่า
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอย่าลืมเจอแล้วช่วยกันอุดหนุนนะครับคนละห้าใบสิบใบ
ครับผม
ช่วยชาติ
ผม
ประชาชน ก็จะโชคดีนะครับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งในล้านแต่คนที่จนจนต่อไปรอคิวนะครับ
ครับผม อ่า
ครับ สวัสดีครับ
เอาร้านไหนดีครับเอาร้านไหน
เอาในนี้มีสองใบแล้วนะ
อ่า
ใช่
อ่ะเบนซ์ซื้อหนึ่งใบ
ทำไมเบอร์อย่างเงี้ยมันจะออกเหรอ
มันไม่รู้มันไม่แน่ป้าคนเราถ้าหยิบมั่วๆถ้ามันจะออกก็คือออก
เอาไปให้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 ชุนไปเขาบอกมาไม่ถึงฝนตกไม่ท่วมฟ้า
นะ อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> นี่นะฮะลอตเตอรี่เรียงคิวมาเลยฮะ อ่า <laughs> เอ้า <laughs> ฮะ
เบนต้องเรียกเขาว่าอาซิมใช่ไหมแฟนชุนสุก
อ่าอาซิมอ่า
อาซิม
โอเคขอบขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าไอ้เบนซ์เบนซ์หยิบให้เองเลยนะ
โอ้ยมึง มึงเอ้ยนี่นะเจ็ดข้างหน้าสี่ตัวข้างหลังหนึ่งสามมึงเอ้ย
อ่า ตะกี้ตะกี้บอกว่าร้านไหนห้ามซื้อนะถ้าเขียนว่าอะไรนะทุนสุก
ถ้าออกนี่โห ปกติเขียนพรุ่งนี้รวยก็ยังพอไหว
อ่า อ่าครับผม
นะแต่ถ้าเขียนว่าซื้อแล้วรวย
อ่า
ห้ามซื้อ
เพราะอะไรฮะ
มันผวนมาแปลว่าสวยแล้วหรืออ่าอย่าซื้อมึงเชื่อกู
<laughs> นี่นะฮะ ไอ้เจ้าสัวเจ้าสัวกำลังเหมานะครับอ่าโอ้โหเงินเป็นฟ่อนนะฮะ สร้อย สร้อยคอนี่เส้นเบลเลอร์ครับเจ้าสัวครับผม เจ้าสัวจากทางใต้ครับผม
มึงไปเล่าให้บอยฟังฟันงูเห่า
<laughs>
เขาบอกว่าถ้าไม่ทำตัวให้แปลกจะไม่เข้าสู่โซเชียลเราจะไม่สามารถปรากฏตัวได้ในบนโลกใบนี้นะ
ใช่ นี่ฮะก็เป็นครับผม
มันพูดเยอะเราต้องร้องเพลงให้มันฟัง
อ่าเอาสักเพลงครับผม
หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม
นี่
แม้นยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย
เอ้ เออ นี่นะฮะ นี่กับข้าวนะครับ นี่ก็ของที่บ้านอาม่าผมเนี่ยทำแบบสดๆนะครับทอดปลาก็ทอดที่นี่นะฮะ ไม่ได้ซื้อเลยครับผม ขอโชว์หน่อยฮะ กับพวกกับข้าวนะนี่ผมหิวมากนะน้ำลายจะหยด <laughs> นี่ฮะ รอ รอกินอยู่เมื่อกี้คุณอาผมนะฮะเบอร์หกคุณอาชุนนะฮะฉายาฟันงูเมื่อกี้เพิ่งทอดปลานะครับ นี่ ครับผม
เขาไม่ได้ชื่อชุนเขาชื่อเช
ชื่อ
เชงูเห่า เชสเน็ก
มาจากเชงูเห่า
เชงูเห่าเชสเน็กไม่ใช่
อ๋อ
นะเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ ป๋าไม่สักใบอะป๋า
ซื้อแล้ว
เออนี่ผมบอกอาอาผมว่าป๋าเป็นรุ่นน้องผมนี่ทุกคนเชื่อหมดเลยนะ อ่า พ่อไง นี่นะฮะอันนี้อาคนที่ห้านะครับเจอกับ พระอาจารย์นองวัดสายขาวมาแล้วด้วยนะครับ อาจารย์นองใจดีไหมครับชุนสุขเอ้ยเยี่ยนสุข
โอ้สุดยอด
ใช่ไหมฮะ
แกเป็นคนไม่เอาอะไร
เห็นได้ข่าวว่าเยี่ยนสุขยังเอาพระในคอเนี่ยให้อาจารย์นองเสกด้วย
อ๋ออาจารย์นองเออเออ
ใช่ไหมอาจารย์นองวัดสายขาว
ใช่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 
เพราะว่า
ใช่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 ให้ให้ให้ช่วยปลุกเสกใหม่ให้
ในคออ่ะเนี่ย แล้วก็แล้วก็แล้วก็ได้ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปมาด้วย
ตอนท่านอยู่ สั่งทองคำไปสิบดอกจะเอาสิบดอกบอกมีสิบพี่น้อง
ครับผม ครับผม
เขาให้มาไม่กี่ดอกเองทั้งทั้งเงินทั้งทองแต่ไม่ครบสิบเขาบอกว่ายังไม่ได้เสกทองคำอีกสิบดอกค่อยมาเอาอีกอะไรตอนนั้นตอนนั้นเป็นอย่างนั้น
คือเขาบอกว่า ครับผม อืม เนี่ยคือของจริงก็คือคือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะยังไม่ได้เสกเขาก็ให้ได้แต่อาจารย์นองถ้ายังไม่เสกท่านไม่ให้เนี่ยท่านน่าเลื่อมใสก็ตรงเนี้ยอ่า ป๋าก็ห้อยมาป่ะเนี่ยตะกรุดอาจารย์นองอ่ะ
ไม่ได้ค่อยไง
อ๋อป๋า
ส่งประกวดอยู่
อ๋ออันนั้นแต่ไอ้ดอกเงินขายไปแล้วใช่ไหม
ดอกเล็กอ่ะ ดอกเงินขายไปแล้ว
อ๋อโอเคอันนี้ห้อยอะไรมาเนี่ย บาลาวป่ะเนี่ย
บาทแล้ว
อ่าองค์นี้ปล่อยป่ะป๋า
ไม่เหลือ
ไม่เก็บไว้ให้ลูกเหรอ
<laughs> ลูกค้า
เออ เนี่ยเก็บภาพไปเยอะยังเบนซ์
เห็นไปละ
อ่า
แล้วรอไทเลียงสุกหน่อยให้เขาคุยกับญาติที่จีนนิดนึง
อ๋อโอเค ไม่ร้อนหรอว่าใส่ชุดนี้มาแต่วันนี้ก็ดีนะอากาศไม่ค่อยร้อนมาก
ต้องใส่ดิเต็มเลยเนี่ย
ผมแม่งมาสิบคนเลยอะ
เออ ภาพนี้เท่มาก
ชัดด้วยผู้ชายแม่งไม่เคยชัดเลยมือสั่น
นี่นะครับ นี่ของอันนี้ของเฉินนะฮะอันนี้ของคุณอาของเฉินเบอร์ห้านะฮะเตารีดเหมือนกันนะฮะ นี่ก็คือทางใต้นะฮะเป็นครอบครัวหลวงพ่อทวดนะฮะทุกคนก็จะ ห้อยบูชากันนะฮะนี่นี่ตลับร้านเดียวกันเลยนะร้านถมทอง ร้านถมทองนี่คืออาอาคนที่ห้าของผมเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ผมไปทำตลับงานลงยา
เขาเขาลงทองดีลงยาดีมากมันไม่ลอกลงลงที่อื่นแขวนแขวนมันหลุดลอกแล้วเออมันน่ารำคาญต้องบอกต้องถมทองอย่างเดียว
อ่า ใช่ มันหลุดใช่ไหมเออ นี่ สวยงามนะฮะ
ตรงนี้ก็มี เดินไปให้หมากัดไม่กลัวหมา
เดี๋ยวให้ดูเลย
เจ็บใจตาย
นั่นแหละ
แต่จะยิงกระบาลมัน
พอช่วงนั้นราศีที่คิวอะ โดนดีดเลยเกิดอุบัติเหตุเลย มันมาจากมันจะมาจากผลสืบเนื่องจากตอนนั้นแผลมันอยู่ตรงคิวอะ
นี่นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศที่สุสานครับผม เปล่าฮะนี่อาจารย์ของเฉินรังเทพครับผมนี่
อาจารย์เลยนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูก่อนครับผมเป็นไงบ้างครับรู้สึกดูแล้วใช้ได้ไหมพอใช้ได้ไหม อ่า คนนี้นะฮะอาจารย์ของเฉินเลยนะครับผมนี่
ตรงนั้นสวยกว่า
องค์นั้นสวยกว่านะอ่าอันนั้นเบ้ามันเยอะกว่าเนาะ
ตัวเล็ก นี่ ไม่นี่ก็สวยแต่ว่านั้นสวยกว่า
อ่า
แค่นี้ก็แจ่มแล้วนี่ก็สวยมาก
อ่า นี่นะฮะอันนี้ก็คืออาคนที่สิบนะฮะ
กว่าจะพอดูได้โดนมาเป็นล้านนะ
<laughs> ตรงนี้พอได้อยู่นะถ้าถูกนะ
พอได้สวยอยู่แต่ว่า
ฮะ
แต่เทียบองค์นั้นไม่ได้หรอก
ตรงนั้นสวยกว่านะอืม นี่ก็ อยู่อยู่อยู่บนสุสานของอาม่านะครับวันนี้ ก็เป็นบรรยากาศ เรียบๆง่ายๆน่ารักแบบครอบครัวครอบครัวนะฮะ ทุกปีก็จะมา ข้างบนนี้ก็คือเป็นการโปรยดอกไม้นะฮะ นี่ โอเค แล้วก็ ทำการเผากระดาษเงินกระดาษทองนะครับนี่คนเดียวนี้เหมาทุกหน้าที่เลยนะครับ อาเบอร์หกของผมนะฮะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังล้อมวงรับประทานอาหารกันนะครับ อ่า กินกันแบบง่ายๆนะครับ
ขออภัยนะเดี๋ยว
นี่นี่นี่ นี่นะฮะ ล้อมวงกันนะฮะนี่ครับแม่ครัวนะครับนี่สวยมากครับสวยงามครับทำข้าวมันไก่ทำแกงเขียวหวานนะฮะ แล้วก็กุ้งนะครับโอ้โห กำลังล้อมวงรับประทานกันนะครับ
แกงไก่หม้อแกงไก่หม้อเบ้อเร่อเลยแต่ตักมาน้อยจัง
โอ้ เดี๋ยวผมต้องกินสองจานนะ
ได้เลย
นี่ฮะล้อมวงกินข้าวกันฮะ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วครับ
เอาไก่ให้หน่อย
กำลังเริ่มเก็บของกันนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของนะครับเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยร้อนนะป๊าป๊านะ
เออเย็น
อันนี้คุณพ่อของเฉินรังเทพครับผมนี่นะฮะนี่นี่ใหม่ใหม่อ่าติดติดอ่า ก็มาทุกปีนะปกติป๊าป๊าปีนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
เจ็ดสิบแปดเท่านั้น
โอ้โหแต่ยังยังหนุ่มนะฮะเนี่ยเห็นไหมพ่อของเฉินรังเทพครับผม นี่ยังหล่อเฟี้ยวครับผม อ่ะ วันนี้ก็มากับเบนซ์นะเบนซ์ก็มาทำคอนเทนต์ด้วยนะป๊าป๊านะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกำลังจะกลับบ้านกันแล้วเออกำลังเก็บของแล้ว กับข้าวเราก็ทำมากินเองทุกปีนะฮะอ่า นี่โอเค อ่า นี่ครับ กำลังเริ่มเก็บของโทษนะครับเดี๋ยวสุก
เราบินไปลงเทียอย่างแล้วชั่วโมงใช่ก็เทียอย่างแล้วแค่เขาจะมารับเราแค่ชั่วโมงเดียวเขาขับรถมารับเราชั่วโมงเดียวก็ถึงเลย
เก็บของ
มีรถรถยนต์คันหนึ่ง
รถยนต์คันเล็กๆ
รถเก๋งสี่ประตู
อืม
อ่าอ๋อถ้าคุยกันอย่างนี้ก็โอเค
เขาเป็นคนบอกเป็นเองว่า ถ้ามาถ้าป้ากับคุณสุขมาแล้วเบนมาเดี๋ยวเขาขับรถมารับเขาก็ขับมาจากบ้านชั่วโมงหนึ่งรับเราที่สนามบินแล้วก็มาบ้านเลย
เสียหยางมันตัดแบ่งเป็น
เป็นไงป๋า
มันก็จะเหมือนกับ
มาสนุกไหมเฮฮาไหม
มันก็ตัดอันนี้เป็น
กินกินข้าวอิ่มแล้วเอาเอากับข้าวเอาขนมกลับบ้านด้วยนะป๋าไม่เอา
อย่าง
เออมีเยอะแยะ
นิดเดียวถึงครับ
โอเค
เรื่องจริง
เดี๋ยว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปีนี้ก็สนุกสนานนะอากาศก็ไม่ร้อนเบนซ์เบนซ์ก็มาด้วยปีนี้
ยังอร่อยอยู่เลย
ยังกินยังโอ้โหล่มหล่นเลยครับผมนี่
ซาลาเปา น่าจะฝนจะมาแล้วเปล่า
อ่ะสวนจะมาแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมกลุ่มรังเทพ
ช่อง ช่องไกจินนะ
นะ
ช่องไกจินนะไม่ใช่ช่องหลังเทพ
ช่องรังเทพเออวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพแล้วก็เบนซ์ไก่จินนะฮะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาเหรอ สวัสดีครับ
เย้